ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพานแบบนี้ มีความน่ากลัว พอมาเจอแบบวิวธรรมชาติแบบนี้เราก็หายเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
Kannmicky.
ตอนนี้เราถึงที่พักที่ที่ 3 แล้วนะทุกคนที่เชียงใหม่ มันเป็นโรงแรม Elephant Friends คือแบบตอนนี้เราต้องเดินเข้าไปเว้ยแบบรถมันเข้าไปไม่ถึง ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพานแบบนี้ My God มีความน่ากลัว รอดแล้ว เป็นหมานำทาง เขานำแล้วเขานำแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาถึงห้องพักของเราแล้วนะ แล้วก็ห้องพักของเราก็ติดลำธารเลยนี่ร่มรื่นมากเวอร์ ห้องพักที่กันจองวันนี้นะกันก็จองผ่าน Agoda อีกแล้ว มันเป็นแบบห้องที่เป็นหลังใหญ่นอนรวม 6 คนนะ ก็ได้คืนละ 3,100 บาท อันนี้ราคานี้คือรวมอาหารเช้าแล้วด้วย คือเดินเข้ามามันก็ไกลนะ ทางมันก็แอบน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าพอมาเจอแบบวิวธรรมชาติแบบนี้เราก็หายเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปชมในห้องพักอีกที แต่ว่าตอนนี้ขอแบบว่าดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาตินะตอนนี้ก่อน ลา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  ฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดังดีลึกลึกลงไป อันนี้ก็คือระเบียงหน้าบ้านนะ มองลงไปแล้วก็จะเจอวิวนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันบ้าง ทั้งหมดก็จะมี 3 เตียงสำหรับ 6 คน ไหนไปดูห้องน้ำหน่อย อันนี้เป็นห้องน้ำ outdoor เหรอ ก็มาอาบแบบหนาวๆได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ indoor มี 2 ห้องน้ำเผื่อใครที่ไม่อยากอาบหนาวๆ เข้ามาก็จะเจออ่างแล้วก็ชักโครกแล้วก็นี่นะ ถ้าใครที่อยากหนาวหน่อยก็อาจจะอาบแบบ outdoor ได้นะคะ ก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นเยือก เช้านี้ที่ ChiangMai Elephant Friends นะทุกคน เมื่อคืนจะบอกว่ามันหนาวมาก แล้วแบบนอนกันตั้งแต่4 ทุ่ม ตื่นเช้ามาประมาณแบบตี 5:30 6 โมงอ่ะ ก็คือแบบเย็นมาก อยู่ที่ 16 องศา ก็อย่างบ้านพักของเราใช่ปะ มันจะอยู่ติดลำธารตรงนี้ ถ้าสมมติว่าทุกคนอ่ะปิดหน้าต่างที่เป็นกระจกอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียง แต่ถ้าเปิดเป็นแบบมุ้งลวดเอาไว้อ่ะ มันจะได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งคืนเลย ถ้าใครชอบนอนฟังเสียงน้ำเนี่ยแนะนำให้เปิดหน้าต่างเอาไว้ ก็เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่เขาจัดข้าวเช้าให้เป็นยังไงนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นเลยภูเขาแล้วแสงแดดจ้ามากแต่ว่าอากาศก็ยังเย็นเหมือนเดิมนะทุกคน จะบอกว่าที่นี่อ่ะคือใครที่แบบอยากมาพักผ่อนจริงๆกันแนะนำเลยนะ เพราะว่าเขาแบบไม่ได้มีแค่ที่พักอย่างเดียวเขายังมีพวกกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นล่องแพเลี้ยงอาหารช้างอะไรประมาณนี้นะ
อมไว้สองอันนะ อมไว้สองอันนะ
แต่มันก็จะเป็นแพ็กเกจแล้วแต่ราคาไปเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลดูอีกทีนึงเพราะว่าที่กันมาเนี่ยกันมาพักแค่คืนเดียวก็เลยไม่ได้แบบเล่นกิจกรรมพวกนั้นนะก็คือแนะนำว่าถ้าใครอยากมาพักผ่อนอยากมาเล่นกิจกรรมอ่ะให้มานอนที่นี่อย่างน้อยสักแบบ2 คืนอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้มีเวลาเหลือเฟือในการเล่นกิจกรรมพวกนั้นนะที่นี่อากาศดีมากชอบมากเลยอันนี้คืออากาศหนาวของไทยอย่างแท้จริง